5 วิธีนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จง่ายใน 1 ปีค่ะ หลายคนนะคะในช่วง คิดอยากจะเริ่มสร้างตัวนะคะ ก็จะมีเป้าหมายนะคะ มีเป้าหมายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะทำนู่นบ้าง จะทำนี่บ้าง จะทำ1 2 3 4 มีเป้าหมายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่อยากจะทำให้มันสำเร็จ อยากจะทำให้มัน success แต่พอทำได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันรู้สึกหมดไฟ มันรู้สึกไม่มีแรง มันรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้สักทีถูกต้องไหมคะ วันนี้นะคะแขมี 5 วิธีนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จง่ายใน 1 ปีค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ คุณต้องเขียนเป้าหมายที่คุณต้องการจะทำปีนี้คุณอยากจะทำอะไรนะคะ คุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องไหนให้คุณเขียนออกมานะคะ หลังจากนั้นนะคะข้อที่2นะคะแยกนะคะ แยกเป้าหมายของคุณเนี่ยเป็นหัวข้อย่อยๆ ว่าสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากที่สุดเนี่ย อันดับแรกเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้าง อันดับที่ 2 คุณต้องทำยังไงบ้าง เรียงลำดับนะคะเป้าหมาย เรียงลำดับการทำงานเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากที่สุดค่ะ เมื่อเราเขียนเป้าหมาย ตั้งเป้าหมาย ตั้งวิธีการ ตั้งขั้นตอน ตั้งขั้นบันไดเสร็จแล้วเนี่ย ข้อที่ 3 เลยนั่นก็คือ คุณต้องสร้างเป้าหมาย คุณต้องเขียนเป้าหมายรายเดือนนะคะ ว่าในเดือนนี้มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในเดือนถัดไปคุณจะต้องทำอะไรสำเร็จแล้วบ้าง เดือนถัดไปเนี่ยคุณจะต้องเก็บเงินหรือว่าทำอะไรให้คุณเดินก้าวหน้าไปข้างหน้าได้บ้างนะคะ ให้มันเสร็จไปในเดือนนั้นไปนะคะ แล้วคุณก็จะเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เขียนเป้าหมายรายวัน ในปีนี้เนี่ยคุณอยากสำเร็จอะไร ให้คุณซอยย่อยมาเป็นรายเดือนก่อน เสร็จแล้วให้คุณซอยย่อยมาเป็นรายวันอีก ว่าแต่ละวันเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากที่สุดค่ะ ข้อที่ 5 ไม่ทำไม่ได้นะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตคุณเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณจะสร้างเป้าหมาย คุณจะสร้างความสำเร็จในชีวิตคุณเนี่ย อะไรที่มันไม่จำเป็น อะไรที่มันไม่ทำให้คุณเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายของคุณเนี่ย ให้คุณตัดออกให้หมดเลยนะคะ แค่นี้นะ แค่ 5 ข้อนี้นะ คุณก็สามารถสำเร็จได้ใน 1 ปีแล้วนะคะ แค่คุณรู้จักการเทคนิคการซอยย่อยนะคะว่าในระยะ 1 ปีเนี่ยคุณอยากสำเร็จอะไรบ้าง และแต่ละเดือนเนี่ยคุณต้องทำอะไร แล้วซอยย่อยลงมาอีกว่า แต่ละวันเนี่ยคุณจะต้องทำยังไง เพื่อให้เข้าใกล้ความสำเร็จของคุณมากที่สุดค่ะ นะคะสำหรับใครที่ตั้งเป้าว่าปีนี้เนี่ยคุณอยากจะทำอะไรนะคะ ในปีนี้เนี่ยเหลืออีก 2 เดือนนะคะ จะหมดปีหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งไวมากๆนะคะ คุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้ แล้วคุณยังไม่ลงมือทำจงลงมือทำเดี๋ยวนี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ